อยากจะทำอะไรอย่างที่เคยคิดไว้แต่ทำไม่ได้ดังใจ อยู่คนเดียวลำพังแบกความหวังนั้นไว้ ไม่นานในใจคงจะร้าง ถ้าหลายดวงใจช่วยกันฟันฝ่าหันหน้ากันมาแล้วร่วมใจ หลายๆกำลังรวมแล้วก็ยิ่งใหญ่หากฝันจะไกลก็ไม่ท้อจับมือไว้แล้วไปด้วยกัน เหมือนว่าไม่มีวันจะพรากไป ทำอะไรได้ดังฝันใฝ่ ถ้าเราร่วมใจ จุดหมายที่ฝันกันไว้ก็คงไม่เกินมือเรา จุดหมายที่ฝันกันไว้ก็คงไม่เกินมือเรา
ในนามของหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดนราธิวาสนะครับ เราขอส่งกำลังใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์ และทุกภาคส่วนที่ช่วยเหลือในการป้องกันโควิดในจังหวัดนราธิวาสของเรานะครับ เพื่อที่จะให้โรคโควิดหมด หรือปราศจากโควิดในจังหวัดนราธิวาสนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกคนสู้ๆครับ แล้วอย่าลืมนะครับ เราต้องดำเนินการตามมาตรการของสาธารณสุขเรื่องของ ดี เอ็ม เอส ที ที เอ ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ